สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะพี่น้องเนาะกับแนวทางตัวเลขค่ะ วันนี้แอดจะนำเสนอแนวทางเนาะลาวพัฒนาค่ะ สูตรเม็ดเดียวพี่น้องจ้างวดประจำวันที่ 17ก่อนที่เราจะรับชมแนวทางค่ะเรากะมาฟังคำเตือนกันก่อน คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง เฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะมาสรุปผลค่ะพี่น้องจ้า แนวทางค่ะลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวเนาะงวดวันที่ 10นังเนาะบาดนี้เนาะ สำหรับงวดวันที่ 15สำหรับวันที่15พี่น้องจ้าแอดกาลุดไปเนาะค่ะเนาะทั้งสายวิ่งรูดแล้วก็สายเจาะเนาะค่ะพี่น้องจ้าเนาะแอดมินก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC นำเนาะค่ะสำหรับสูตรเม็ดเดียวค่ะลุดไปเนาะทั้งสายวิ่งรูดแล้วก็สายเจาะ กะมีเขามีรูดเนาะพี่น้องจ้า ก็เดี๋ยวเรามาตามต่อค่ะกับแนวทางลาวพัฒนาค่ะสูตรเม็ดเดียวงวดวันที่ 17เนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวค่ะพี่น้องจ๋าเนาะ ตามสูตรแล้วแอดจะให้เน้นที่สายวิ่งรูดตามสูตรแล้วจะเน้นที่สายวิ่งรูดค่ะสายเจาะจะเป็นตัวแถมค่ะ วันที่ 17ค่ะสายวิ่งรูดแอดให้ที่เด่น7รอง8แอดฟันที่7ค่ะ เด่น7รอง8แอดฟันที่7เนาะ เรามารูด7ค่ะเริ่มต้นที่70 71 72 73 74 75 76 77 78แล้วก็79เด่น7รอง8แอดฟันที่7ค่ะอย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แล้วก็ แนวทางของแอดก็คือ6กับ9เป็นตัวเดียวกันค่ะ6กับ9เป็นตัวเดียวกันเด้อพี่น้องจ๋าเด้อถ้าแอดให้เล่นให้แอด ถ้าแอดให้6ก็ให้กันที่9ถ้าแอดให้9ก็ให้กันที่6เนาะค่ะ เรามาดูสายเจาะค่ะสายเจาะวันที่17หลัก7แอดให้เน้นที่76 77 78แล้วก็79พี่น้องจ๋างวดนี้6กับ9มาเด่นทั้งสองเลยเนาะบ่ต้องเป็นตัวกันให้ไผเลย สำหรับงวดนี้9กับ6บ่ต้องเป็นตัวกันให้กันและกันเนาะเป็นตัวเด่นทั้งสองเลย เรามาดูหลัก8หลัก8แอดให้เน้นที่86 88 เพราะว่า 87 มาแล้วเนาะ 89 แล้วก็ 80 ค่ะ 86 88 89 แล้วก็ 80 เนาะ อันนี้จะเป็นตัวเจาะตัวเน้นของหลัก 8 ค่ะ ถามากะจดไว้แคปไว้ค่ะพี่น้องจ๋าเพื่อป้องกันการลืมบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเนาะค่ะ แนวทางหวยแนวทางตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เพราะฉะนั้นมีเขามีหลุดค่ะสำหรับเพื่อนๆพี่น้อง FC เนาะค่ะที่เขามาแล้วค่ะ ก่อนออกไปจังใดก็ขอกำลังแรงใจให้แอดนำฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดนำเนาะค่ะเพราะว่าแอดมินจะได้มีกำลังใจในการคำนวณตัวเลขมาฝากมาแบ่งปันเนาะหรือว่าสนใจเข้ากลุ่มแนวทางค่ะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยเนาะค่ะ ID Line SAY 6669 SAY 6669จ้ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาแล้วจ้า พอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ